5 นาทีก็ได้นะครับ ก็คิดว่า ผมคงใช้เวลาสั้นๆ เพราะว่าท่านได้ฟังจากกูรูทั้งหลายแล้วนะครับ ก็คงจะไม่เพิ่มประเด็นเอามะพร้าวมาขายสวนมากนะครับ เมื่อกี้ท่านดร.สุวรรณพูดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องความเป็นนิติบุคคลของโรงเรียนเนี่ย ความเป็นไปได้เนี่ยต่ำมากนะครับ เพราะว่าจะไปซ้อนกับความเป็นนิติบุคคลของอบต.ของเทศบาล แต่ว่ามีงานวิจัยนะฮะว่า ความเป็นนิติบุคคล ไม่มีนัยสำคัญทางคุณภาพการศึกษา ทางการบริหาร เพราะโรงเรียนที่เป็นนิติบุคคลของสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่เข้ามาก็ไม่มีความแตกต่างในเชิงการพัฒนาคุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นนิติบุคคลจะไม่มีนัยสำคัญ นะ แต่ว่าจะมีนัยสำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการในรูปแบบของการกระจายอำนาจนะซึ่งของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน่าจะเป็นรูปแบบของการใช้ชุมชนเป็นฐานมากกว่านะครับ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอในเชิงภาพรวม สั้นๆต่อไปนี้นะครับก็น่าจะไม่เกิน10 นาที ภาพรวมแรกก็คือแนวโน้มในช่วง เรียกว่าศตวรรษที่ 21 ในศตวรรษที่ 21 นั้นแนวโน้มของการจัดการศึกษาทั่วโลก จะเน้นในเรื่องของการสร้างคนเพื่อเข้าสู่ยุคของ ศตวรรษแห่งการสื่อสารนะของการอยู่ร่วมกัน แล้วก็เราเห็นตรงกันว่าการพัฒนาคนเป็นเรื่องสำคัญ เราขณะนี้เรามีเป้าหมายในเรื่องการพัฒนาคนที่เราใช้คำว่า human capital ก็คือการสร้างทุนมนุษย์ ไม่ว่าจะประเทศไหนก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างทุนมนุษย์ เป็นสิ่งสำคัญนะครับนั่นคือประเด็นแรกเพราะฉะนั้นในสภาการศึกษาก็มีแนวคิด ขณะนี้ก็มี การเตรียมการในการเชิงวิจัยเพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆไปใช้ในการวางแผนไปจนถึงระยะยาวจนถึงปี 2575 นะฮะตั้งแต่หลังจากเสร็จสิ้นแผนการศึกษาชาติฉบับ ปรับปรุงปี 2559 จะสิ้นสุดนะฮะก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นของการวิจัยองค์ความรู้ต่างๆเพื่อมารวบรวมเอาประเด็นต่างๆไปสู่การวางแผนในระยะยาวนะครับอันนั้นคือภาพรวม ในอีกส่วนที่2ในส่วนแนวโน้มของการจัดการศึกษาของประเทศไทย จากข้อมูลของการจัดการศึกษาประชากรของเรานะครับสัดส่วนของประชากรในระดับ ในระดับขั้นพื้นฐานจะลดลง นะครับ ประชากรจะไปเพิ่มในปี 2563 เนี่ย จะเพิ่มมากที่สุดก็คือประชากรในวัยสูงอายุ เพราะฉะนั้นส่วนเนี้ย ผมก็อยากจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหันมาให้ความสำคัญเพราะว่าในการวางแผนพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิตที่เรากำลังทำร่วมกับสภาพัฒน์เนี่ย ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของผู้สูงวัยนะครับก็ใช้คำว่าผู้สูงวัย เพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาส่วนนั้นจะเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนอนุบาลซึ่ง ทางอบต.ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็รับผิดชอบขณะนี้ก็มีศูนย์เด็กเล็กศูนย์อะไรที่เตรียมพร้อม ระดับการศึกษานั้นประมาณ 20,000 แห่ง ที่สังกัดอบต.นะครับ ขณะนี้สัดส่วนของการจัดการศึกษาของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะ จากข้อมูลใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีสัดส่วนประมาณ 11% ก็ประมาณจำนวนนักเรียนก็ประมาณ1ล้านคน นะฮะ ใน1ล้านคนจาก12ล้าน นะฮะแต่ในปี 2561 ประชากรในวัยเรียนจะลดลงประมาณ1,500,000 คน นะ1,500,000 คนคำว่าวัยเรียนของผมก็หมายถึงว่าอายุ 3-17 ปีนะครับเรียกว่าประชากรวัยเรียน นะก็จะลดลงประมาณ1,500,000 คน แล้วก็เราก็วางแผนโดยเฉพาะท่านอาจารย์วุฒิชัยเป็นประธานในเรื่องของคณะกรรมการกระจายอำนาจของสภาการศึกษาก็ได้วางแผนตอนนั้น ก็ได้คุยกันว่าจะเพิ่มสัดส่วนของการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจาก 11% เนี่ย 11.6% เนี่ยเป็น 25% นะซึ่งนั่นก็หมายความว่าโรงเรียนสังกัดสพฐจะต้องลดสัดส่วนลงจาก 75% ให้ลงเหลือแค่ 45% เพราะว่าอปท.องค์กร โรงเรียนเอกชนก็จะเพิ่มสัดส่วนด้วย นั่นก็หมายความว่าโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก เมื่อปี 2549 เนี่ย 10,800 โรง ตอนนี้เป็น 14,900 โรง ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นสัดส่วน โอกาสของจำนวนประชากรที่จะมีผลกระทบต่อการจัดการศึกษานะฮะ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ย ในเป้าหมายอยากจะเรียนเป้าหมายเมื่อกี้ท่านพูดถึงว่าเป้าหมายอาจจะไม่ชัดเจนทั้งที่รัฐบาลเดียวกันเมื่อเปลี่ยนรัฐมนตรีก็มีเป้าหมายเปลี่ยนไป นะฮะก็มาวางแผนใหม่พอวางแผนจบ6เดือนเปลี่ยนรัฐมนตรีก็เริ่มวางแผนใหม่ พอวางแผนเสร็จจบ ได้ตัวแผนไปแจกกันทั่วหน้าแล้วก็เปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่ก็มาวางแผนใหม่อันนี้ก็คือการวางแผนของเราเชี่ยวชาญมากนะ เชี่ยวชาญถามว่าองค์ความรู้ที่เราจะนำไปสู่การจัดการศึกษานั้นมีมากไหมมีมาก เพราะแต่ละรัฐมนตรีจะมีไอเดียมากๆมาใส่ในสารพัดเนี่ย เพราะฉะนั้นในแผนต่างๆของเรามีครบถ้วนองค์ความรู้ครบถ้วนครับ เพียงแต่การ implement เข้าไปไม่ต่อเนื่อง ผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์วิสารที่บอกว่าให้ ทุกพรรคการเมืองมาลงสัตยาบันกันเนี่ยแล้วก็ทำเป็นแผนระยะยาว ถ้าอย่างนี้ผมเห็นผมว่าสมัชชาเนี่ยมีพลังมากนะตัวองค์กรของรัฐเนี่ยไม่มีหรอกครับแค่เปลี่ยนเลขาก็เปลี่ยนโครงการแล้วครับ เพราะสมัชชาถ้าท่านทำใหญ่ ผมจำได้ว่าช่วงที่เรามีการปฏิรูปปี 49 ผมก็ได้รับผิดชอบในผมเป็นคณะวิจัยหนึ่งก็คือการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับมีวิจัยถึง 42 เรื่องเขาก็ให้ผมรับผิดชอบในเรื่องของการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็กลายเป็นสาระในพรบการศึกษาชาติในปัจจุบันนะ ในครั้งนั้นทำไมการปฏิรูปการศึกษาถึงเกิดขึ้นก็เพราะว่าการตื่นตัวขององค์กรเอกชน ของธนาคารกสิกรไทยก็มีคณะปฏิรูปผลักกระแสจนกลายเป็นกระแสหลักในเรื่องของการเมืองด้วยเพราะสมัชชาเนี่ยผมว่ามีพลัง เพราะความคิดความอ่านที่ท่านเขียนไว้แต่ละเวทีเนี่ย ไปผลักดัน แล้วจะเกิดพลังนะครับผมย้อนมาที่เป้าหมายของการจัดการศึกษานะครับว่าการจัดการศึกษาในแต่ละช่วงวัยในแต่ละช่วงอายุเนี่ยถ้าเป็นการจัดการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยากจะให้เน้นในเรื่องของการสร้างจินตนาการพัฒนาจินตนาการนะฮะ ถ้าเป็นระดับอุดมศึกษาหรือระดับสูงกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานก็เขาก็จะเน้นในเรื่องของการคิดเชิงสร้างสรรค์นะฮะถ้าเป็นวัยแรงงานไปแล้วเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการคิดเชิงยุทธศาสตร์หรือเชิงกลยุทธ์นะ นั่นก็หมายความว่าการศึกษาจะต้องพัฒนากระบวนการคิดมากกว่าการศึกษาที่จะแสวงหาความรู้ เพราะความรู้เนี่ยจะเกิดขึ้นด้วยการสร้างจินตนาการก่อน ใครที่มีจินตนาการสูงเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จในจินตนาการในเป้าหมายของชีวิตก็จะสูง นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเป็นแนวโน้มถามว่าปัจจัยอะไรที่จะสร้างทุนมนุษย์ให้สำเร็จ ผมก็นำเสนอว่าน่าจะมีปัจจัยสำคัญอยู่5เรื่อง นะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่าแต่ละ5เรื่องนี้แต่ละบทบาทความรับผิดชอบของแต่ละหน่วยนั้นอยู่ส่วนไหน เรื่องแรก เรียกว่าปัจจัยในเรื่องของ genetic factor เด็กเกิดมาเก่งอ่ะ ครูจะไม่เก่งสอนไม่เก่งอะไรมันก็เก่งอ่ะใช่ไหมฮะเรียกว่า genetic factor การที่จะเก่งนั้นนอกจากกรรมพันธุ์แล้วยังอยู่ที่การเลี้ยงดูการที่ดูแลเด็กในครรภ์มารดาเด็กก่อนเกิด จนถึงเด็กเกิดออกมาเนี่ยก็จะพัฒนา genetic ได้นะส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากไอ้กรรมพันธุ์ของพ่อแม่ ส่วนเนี้ยเราจะส่งเสริมอย่างไร เช่นที่กระทรวงสาธารณสุขมีโครงการเรื่องการสร้าง IOD เพื่อสร้าง IQ นะส่วนที่2ไปอย่างเร็วนะฮะส่วนที่2เรียกว่า Home Factor ก็คือการเลี้ยงดู ในครอบครัวเลี้ยงดูอย่างไรสร้างกระบวนการคิดสร้างความรับผิดชอบให้กับเขาหรือไม่หรือจะเป็นคุณหนูอยู่อย่างเดียว พอออกจากสังคมแล้วช่วยตัวเองไม่ได้ทักษะชีวิตก็ไม่มีนะเรียกว่า Home Factor 3 ก็คือ School Factor ก็คือ เราเด็กมาโรงเรียนนี่แหละที่จะเป็นสิ่งเพาะบ่มนะครับซึ่งเราคุยกันส่วนมากนี่ก็คือเรื่องของ School Factor นะฮะ เรื่องที่4เนี่ยยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันแต่เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ Social and Culture Factor หมายถึงว่าสังคมวัฒนธรรมในท้องถิ่นนั้นๆนะฮะมีผลต่อการทัศนคติในเรื่องของการเรียนด้านอาชีพการเรียนด้าน การ ด้านสามัญแล้วไม่มีงานทำอย่างเงี้ย สังคมวัฒนธรรมตรงนั้นจะมีส่วนผลักดัน ปัจจัยสุดท้ายที่จริงน่าจะเป็นปัจจัยแรกสำหรับเมืองไทยก็คือ politics factor นะ ซึ่งต่างประเทศเขาไม่ได้เอ่ยถึงเลยนะฮะ แต่ว่าประเทศไทยน่าจะเป็น factor แรกด้วย นะครับเพราะว่ามันไม่มีความต่อเนื่องหรือมีการเปลี่ยนแปลง อย่างมโหฬารนะครับ เมื่อกี้ท่านอดุลถามว่าผมย้อนมาที่ท่านอดุลว่าสภาการศึกษาได้ทำอะไรเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้าง ในช่วงที่ท่าน วุฒิสารเป็นกรรมการสภาการศึกษาเราก็ได้มีอนุกรรมการด้านการกระจายอำนาจแล้วการมีการเสนอยุทธศาสตร์การส่งเสริมการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ซึ่งเราผลักดันไปถึงตั้งอยู่ที่ครม.แล้ว ตอนนั้นก็เปลี่ยนรัฐบาลนะท่านคงทราบนะครับว่าเวลาเปลี่ยนรัฐบาลเรื่องจะตีกลับหมดนะเรื่องก็จะตีคืนกลับมาที่เราแต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าประเด็นสาระที่ท่านวุฒิสารกับคณะ ได้นำเสนอไปเนี่ยสาระต่างๆทั้งไม่ว่าจะเป็นดร.สุวรรณไม่ว่าท่านอดุลหรือหลายๆท่านที่ไปร่วมเนี่ย ได้เอาประเด็นสาระเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในยุทธศาสตร์ของอปท.จำนวนมากด้วยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เข้าใจว่ายังไม่เกิดก็คือคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาที่อาจารย์สุวรรณเน้นมากนะฮะว่าในระดับพื้นที่ในระดับจังหวัดมันไม่มีคณะกรรมการด้านนโยบายตรงนี้แล้วก็ตรงนึงที่ผมออกไปพื้นที่แล้วก็พูดกันมากก็คือการจัดการศึกษาของอปท.เนี่ยอาจจะขาดเอกภาพนิดนึงเพราะว่าหน่วยงานส่วนกลางไม่มีหน่วยงานหลัก ไม่มีหน่วยงานหลักที่มารับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีหน่วยงานหลักแล้วก็จะรู้ว่า ก็คือมีสำนักด้านการศึกษาเหมือนกทมเนี่ยกทมเขาชัดเจนเลยนะฮะจะมีสำนักการศึกษาเขาจะดูแลด้านการศึกษาชัดเจนเลยนะครับแต่เข้าใจว่า กรมส่งเสริมเนี่ยยังไม่ได้ตั้งไม่แน่ใจว่าตั้งหรือยังแต่ว่าตอนนั้นเราก็คิดกันว่า ประเด็นในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการตรงนี้มันก็จะน่าจะมีนะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราพูดกันไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเอกชนของรัฐ เราพูดถึงเรื่อง School Mapping นะเพื่อที่จะดูสัดส่วน ตัวป้อนหรือกลุ่มเป้าหมายเพื่อที่จะให้ดูว่าเราสามารถที่จะวางแผนในอนาคตว่าสัดส่วนหรือเป้าหมายของนักเรียนที่เป็นตัวป้อนนั้นมีความทับซ้อนกันมากน้อยแค่ไหน ความต่อเนื่องหรือปริมาณที่จะเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ย จะเป็นอย่างไรอันนั้นเราก็เคยพูดกันนะครับในปัจจุบัน ในเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ความสำคัญ มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะ มีเพียงประมาณ 5.5% ที่จัดการศึกษา ถ้าเป็นอบจ.ก็มีประมาณ20แห่งโดยประมาณ 40 กว่าแห่งยังไม่ได้จัดนะ แล้วก็อบต.ก็หลายพันแห่งรวมแล้วคิดเป็นร้อยละประมาณ 5.5% นะฮะนี่คือน่าจะเป็นโอกาส น่าจะเป็นโอกาส แล้วก็โอกาสที่สำคัญก็คือในเรื่องของถ้าเป็นแนวโน้มในโลกอนาคตในโลกศตวรรษที่ 21 เนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์วุฒิสารพูดถึงเนี่ยโอเคเลยเพราะว่าเป็นโอกาสที่มีต้นทุนแล้วก็มีความยืดหยุ่น นะแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นกังวล แล้วก็ทำให้เป็นอุปสรรคก็คือระบบบริหารบุคลากร นะระบบบริหารบุคลากรเนี่ยจะเป็นตัวปัญหาหลักทั้งในเชิงของภาครัฐและก็ของอปท.นะครับแต่ของเอกชนเขาไม่มีปัญหาในเรื่องของการนำศักยภาพของบุคลากรไปใช้เพียงแต่ว่า เขากังวลใจหรือเขามีปัญหาในเรื่องของการแย่งชิงตัว ผู้ที่เขาพัฒนาแล้วถูกไปบรรจุพูดง่ายๆเขากังวลมากนะฮะหมายถึงไปคล้ายๆกับเป็นโรงฝึกครูผู้สอนพอเขาฝึกได้ดีแล้วเขาก็ย้ายแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังอยู่ได้นะฮะแต่ของรัฐเนี่ย จะเป็นเรื่องของความกังวลในเรื่องของบุคลากรมากเพราะในเรื่องของที่ท่านบอกว่าจะต้องมีแรงจูงใจมีอะไรทั้งหลายเนี่ยระบบ ซีระบบ แท่งอะไรต่างๆ มันจะไปบดบังในเรื่องของเป้าหมายการจัดการศึกษา อันนี้น่าจะคิดนะในอีกส่วนหนึ่งที่ท่านบอกว่าเปลี่ยนผู้บริหารแล้วจะทำให้ ระบบการศึกษาต่างๆเปลี่ยนท่านเชื่อเถอะว่าถ้าเราผลักดันให้ชุมชนมีบทบาทสูงเนี่ย นะอย่างในต่างประเทศนะฮะแถวยุโรปเนี่ย คนที่จ้างครูใหญ่เนี่ย เขาจ้างเป็นเทอมนะครับจ้างเป็นวาระแล้วจะต้องมีแผนไปเสนอด้วย นะจ้างเป็นวาระเงินเดือนสูงแต่ว่าตั้งเป็นวาระแล้วก็ต้องมีแผน4 ปีหรือแผน3 ปีแล้วแต่เขาจะจ้างคนที่จ้างคือเทศบาล คือเทศบาล แต่คนที่จะจ้างครูไม่ใช่เทศบาลนะฮะ คือครูใหญ่ครับ คือครูใหญ่ แล้วเทศบาลก็จะจ้างก็สร้างกติกาว่า ถ้าเป้าหมายของครูใหญ่ที่เป็นแผนยุทธศาสตร์หรือเป็น school เขาเรียกว่า school charter เนี่ย สำเร็จเนี่ยค่าตัวเขาก็จะสูงขึ้นแต่ละปี ครูก็เช่นเดียวกันนะฮะ ครูถ้าสอนให้นักเรียนมีความรู้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นเนี่ย ก็ จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นแต่เขามีข้อแม้ว่าช่วงปิดเทอมจะต้องไปอบรมอย่างน้อย100ชั่วโมงอย่างน้อย50ชั่วโมงเขาก็จะกำหนดถ้าไม่ไปอบรมพัฒนาในส่วนที่จะมาพัฒนาการเรียนการสอนเนี่ยเงินเดือนไม่ขึ้น อย่างนี้เป็นต้นของเราน่าลองนะฮะน่าลองอันนี้ก็อยากจะนำเรียนว่า ในแต่ละประเทศที่เขาประสบผลสำเร็จเขาจะมีบทเรียนต่างๆนะครับซึ่งคิดว่าในส่วนที่ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน่าจะเป็นโอกาสแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าลักษณะของการกระจายอำนาจไปยังโรงเรียนโดยตรงเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องบุคลากรก็เป็นเรื่องสำคัญมากพอๆกับงบประมาณนะอย่างที่ท่านถามเรื่องผลสัมฤทธิ์ตอนนี้ทางสปท.ก็ มีประกาศของกระทรวงมานะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาจะให้สัดส่วนของโอเน็ตที่อาจารย์วุฒิสารพูดถึงว่าต่ำลงต่ำลงเนี่ย จะให้เข้าไปส่วนหนึ่งของเป็นการประเมินการจบ การศึกษา ปีที่แล้วก็80-20 ปีนี้70-30 ปีหน้า ท่านทราบไหมฮะ50-50 นั่นก็คือส่วนที่เขาประกาศแล้วนะฮะ บางส่วนก็เห็นด้วยบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยแต่ว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อ การจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสุดท้ายนะครับก็คิดว่า ในส่วนที่ท่านเก็บประเด็นต่างๆทั้งหลายเข้าไปสู่การจัดการศึกษาเพื่อปฏิรูปขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย พลังจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่อยู่ที่ตัวบุคลากรในโรงเรียนอย่างเดียวนะครับจะเกิดจากพลังแห่งพลังของชุมชนการสร้างศรัทธาของโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ บางแห่งอาจจะมีความพร้อมไม่มากการสร้างศรัทธาอาจจะใช้วิธีการจุดประกายนำร่องในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง พูดง่ายๆก็คืออย่าไปทำเป็นทั้งเป็นขนาดใหญ่ถ้าเรามีศักยภาพ ไม่มากเราก็สามารถทำเล็กๆแล้วก็ทำให้ดังได้เมื่อทำให้ดังก็จะดึงดูด เหมือนไฟดวงเดียวดึงดูดแมงเม่ามาปลาหมึกก็มารุมตอมปลาหมึกก็มากินอย่างเงี้ยเราก็คือเราต้องจุดประกายอันเดียวนิดส่วนเดียวที่คิดว่าเป็นส่วนที่เป็นความเข้มแข็งของเราแล้วก็ทำให้เกิดพลังเกิดขึ้นนะครับการศึกษาของอวท.ก็จะประสบความสำเร็จนะครับก็ขอรบกวนโอกาสแค่นี้ก่อนนะครับรอบนี้ครับ
ครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ